ขอกราบสวัสดีทุกคนนะผมพวกผมนะครับไซมอนนะ วันนี้เราก็กันกับเกม Identity v นะผม วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับการเล่นตัวละคร Hunter นะครับ ช่างภาพนั่นเอง ความสามารถของช่างภาพเลยก็คือ หลังจากที่โจเซฟถ่ายภาพและกล้องถ่ายรูปของตน เขาสามารถจำลองเซอร์และสภาพแวดล้อมในขณะที่โจเซฟสามารถเข้าไปยังโลกภาพถ่ายได้โดยอิสระ เพื่อตามหาบุคคลในภาพถ่าย และจับบุคคลดังกล่าวนั่งบนเก้าอี้ตำรวจได้นะครับผม โอเคพิเศษ เมื่อภาพถ่ายเริ่มสลายลงกล้องถ่ายรูปจะต้อง cooldown ช่วงเวลาหนึ่งนะผม สามารถถ่ายภาพได้อีกครั้งหนึ่งการเดียวกันการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งทำให้เกิดภายในโลกการถ่ายภาพในโลกแห่งความเป็นจริงนะผม ความเสียหายที่สร้างไม่สามารถต้านทานได้ แล้วก็การเวลาและมิตินะผม ดูดซับและกำลังจากทักษะมิตินะผมโจมตีปกติสร้างความเสียหาย 1.5 เท่านะครับ อ่ะฮะ อันนี้เป็น skill ไปกลับระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงและภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ เดินทางข้ามเวลา อันนี้คือการเดินย้อนรอยเท้านะครับครับ เรามากันที่เกมแรกกันนะผม มีน้ำหอมนะครับ แล้วก็ไปรษณีย์นักโทษ คนนี้ใครอ่ะ คนนี้ใครอ่ะดูไม่ออกครับผม <laughs> อ๋อ เป็นนักบินนะผมนักบินนะถ้าไม่หันเมื่อกี้ผมจำไม่ได้เลยนะ ส่วน perk ผมใช้นะเป็น perk ตีทีเดียวล้มนะครับผม แล้วก็ นั่งไวขึ้น 9%ผลในการโจมตี 25% นะครับ แล้วก็ปิดหน้าต่างนะ ไป เรา ไปดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่ สวนสนุกแสงจันทร์นะผม แถวๆนี้แหละ คิดว่านะ ใช่ปะ ใช่ดิ ผมว่า ใช่เลยล่ะ ฟังก่อน ราม หายตัว ต้องไปรับสแกนนะผม ทำให้ตกใจหน่อย ไปไหนละ อยู่ที่เครื่องหรือเปล่า อยู่ไหม อยู่นะครับ อยู่ นี่แหละ ไม่มีใครอยู่นะผม แหมรู้ทันจริงๆ ไป กลับดีกว่า ไปนั่งเก้าอี้เพื่อน อยู่ใกล้ๆนี่เลย แล้วก็ ลองไปทางนี้ดูนะครับเผื่อเจอนะ เจอปะ ไม่มีใครอยู่นะครับตรงนี้ น้ำหอมอยู่ไหนเพื่อน ไปหาเพื่อนแล้วมั้ง ว่านะ โอเค ไปขับคนอื่นดีกว่า ขับคนอื่นต่อดีกว่านะครับ เจอละ อือฮึ เจอแจ็คพอตพอดีนะผมเรามาเจอ น้องนักปรุงน้ำหอมนะโดยที่เราไม่ต้องจุกเลยนะสบายมากเลย อ่ะ นั่งเก้าอี้ไปนะครับ แล้วก็พยายามนะผมทริคง่ายๆนะครับกับการพยายามนะมองรอบข้างนะครับถ้าใครมาช่วยเราก็ ถ่ายรูปไว้เนอะ มายัง มีคนมาไหมเนี่ย โอเคไม่น่ามีนะผมถ่ายเลยเอ๊ะ <laughs> โอเค ซิกแซก เกมเมอร์นะครับ แล้วก็ให้น้องนั่งเลย แล้วผมก็เข้าไปที่ รูปถ่ายดีไหม ขีดไปนะครับ โอเค น้ำหอมจัง นี่ไง เรียบร้อยนะครับหนึ่งศพของเรา เราก็จับน้องนั่งเก้าอี้เลยดีกว่า โอเค หนึ่งศพนะครับต่อไปก็ ไปหาคนอื่นต่อดีกว่า มีใครอยู่ตรงนี้ไหมลองดูดีนะครับ เผื่อจะปั่นไฟอยู่นะ ไม่มี แอบได้โคตรเนียนอ่ะ โอเคผมรู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงนะเรียบร้อยครับ ผมเจอแล้วครับ อยู่ไหนจับสุดรอ งับขาเลย อีกหนึ่งศพนะครับผม เอ๊ะรู้สึกว่า จะมีคนปั่นไฟอยู่นะครับ ทำไว้แสบมากๆเลยนะเพื่อน อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ เทคนิคในการจับสแกนนะครับผม <laughs> มีใครมาช่วยเพื่อนไหม มีนี่นะ เปิดก่อนเลย เรียบร้อยนะครับ <laughs> มาช่วยเพื่อน มาช่วยเพื่อนแต่โดนน็อกไปนะครับผม <laughs> อีกคนล่ะจะมาช่วยเพื่อนไหม โคตรบังเอิญนะผม เอ๊ะ มาไหมเพื่อน ไม่มาเหรอ ไม่เป็นไรนะครับ เขาปั่นไฟตรงนู้นติดแล้วนะโอ้ ไปอยู่สกไกลเลยเนอะ เดี๋ยวผมต้องลอง สอดแนมดูนะครับ รู้สึกว่าเหมือนจะปั่นไฟอยู่ทางนี้นะใช่ไหม ไม่มีใครอยู่นะครับ เอาจริงดิ ไม่มาจริงดิเพื่อน อ๋อเขารอเป็น ประตูลับนะครับเขารอเนาะ โอเคแต่ผมไม่ให้รอนะครับ รอประตูลับเหรอเพื่อน ได้เลย เหมือนจะปั่นไฟด้วยนะครับ นี่ไง เป็น จะมีใครช่วยกันนะ โอ เคอุ้มน้องขึ้นมาแล้วก็ นั่งเก้าอี้นะครับผม กลับโลกเลย นี่ไง เจอไอ้เพื่อน ไม่ทันนะครับ ถ้ารออีกสักหน่อยนะ <laughs> โอเคแล้วผมจบแล้วอีกหนึ่งเกมนะผมต่อไปเกมที่2นะครับ ผมตอนนี้เราอยู่ที่เกมที่2นะครับผมเราเจอถังรับจ้างหมอนักโทษแล้วก็หมออีกตัวนะครับตอนนี้หมอ2ตัวเลยนะ <laughs> ไปเราไปกันดีกว่า มันฮิวได้เรื่อยๆนะ <laughs> โอเคตอนนี้อยู่ที่โบสถ์สีชาตินะผมแผนที่เรา แล้วก็ค่อยๆเดินหานะครับเดิน พยายามหาเสียงนะผม เดินหาหูนะครับตรงนี้ไม่มีนะผม ไปที่อื่นเลย รู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ชัดเจนนะผม เราเจอคุณหมอ เอาไปเลยเอานักโทษก่อนดีกว่านะผม นักโทษนี่ปั่นไฟไวนะ อือฮึ สวัสดีเพื่อน อืม เอาจริงดิเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ตีไม่โดนจริงอ่ะ โอเคเราต้องต่อไฟทิ้งไว้นะครับ แล้วก็มุดตามไปเลย วิ่งไวแท้ อื้อ โอเค วางเก้าอี้เลย เรียบร้อยนะครับ แชะไว้นะผม มีใครมาช่วยเพื่อนไหมเนี่ย โคตรแสบ นั่งโต๊ะเดิมเลยเพื่อน ไปก่อนเลย ตัวปั่นไฟนะผมต้องเก็บก่อนนะครับ ผมต้องเก็บต้นไฟก่อนนะครับผมปั่นไฟก่อนนะครับ ฮะมา เรียบร้อย หนึ่งศพแล้ว ต่อไปเอาหมอก่อนเลย เอาหมอต่อเลยนะครับ อยู่ไหม อยู่ที่ปะไม่อยู่นะครับ เอาคุณหมอต่อเลยนะผม คุณหมออยู่ไหนคุณหมอ เอ๊ะ แอบได้เนียนวะ ไม่น่าอยู่ตรงนี้นะครับ ตาเอเพื่อน หนึ่งแผลนะครับ ไหนละ ตรงไหนล่ะเพื่อน นี่ไง แล้วคนอื่นล่ะ ไปไหนกันละ ผมเจอคุณหมอด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยววาง ขอรับจ้างก่อนนะผม ต่อไปก็เป็นคุณหมอต่อนะ ไปคุณหมอ เราไปหาโต๊ะดีนั่งดีกว่าเนาะ ยิ่งเจอคนเยอะในภาพถ่ายยิ่งได้เปรียบนะครับ ต่อไปแล้วผมเราไปที่เครื่องปั่นไฟใกล้แล้วนะผม แล้วก็ ทำการ jump scare เองมีใครอยู่ไหมไม่มีใครอยู่นะ <laughs> โอเคต้องค่อยดูนะผมว่า น้องเขาอยู่ตรงไหนนะ มีคนล้มอยู่ตรงไหนไหมเพื่อน แถวๆนี้ไม่มีคนอยู่นะครับ รู้สึกว่าจะรู้ทันนะ เอ๊ะ ไม่มีจริงดิ หรือว่ามีกันแน่ อ่ะฮะผมเจอนะผู้ดีเก่าเรา มาเพื่อน นะเอ๋ โอเค เดี๋ยวรอเข้ามาช่วยก่อนนะผม มีใครมาช่วยไหมเนี่ย อยู่สกไกลเลยกล้อง <laughs> เอาละครับมาแล้วครับมาแล้ว ใครจะมาหมอหรือว่านักโทษ อุ้ยหมอสอง เรียบร้อยนะครับหนึ่งศพ อือฮึ เอาน้องก่อนเลย โคตรแสบนะครับ ปึ๊บ ไม่โดนอีก มันไกลไปนะผม เอ๊ะ โอเค ไป เราพาน้องไปนั่งเก้าอี้ดีกว่า มามะ ต่อไปครับผมแล้วก็ให้พวกเขานะปั่นไฟกันไปชิวๆนะ แต่ผมจะ jump scare เขา ตรงนี้ก็ไม่อยู่นะครับ น่าปั่นที่อื่นเนาะ แถวแถวนี้ปะ ผมว่าใช่นะ นี่ไง ไป บ๊ายบาย ไม่มีใครอยู่นะครับ <laughs> ไปเราพาเขาไปนั่งเก้าอี้ก่อน เก้าอี้ใกล้ๆ แล้วก็ เซอร์ไพรส์ ไม่มีคนอยู่นะครับ งั้นไปอยู่ไหนกันน่ะ อ่ะโอเคผมเจอแล้วนะครับ ไหนตัว เหมือนจะแอบนะครับ ไปไหนละ เหมือนเขาจะแอบนะครับ ติด2เครื่องแล้วอ่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีใครอยู่นะผม รู้สึกว่า2คนนี้เขาจะเล่นเก่งนะผมค่อนข้างเก่งนะหมอ2คนนี้ ฮิวไวมาก อ่ะฮะผมเจอแล้วนะผม เอาที่ก่อนเลยตัวนี้ก่อนดีกว่า เพื่อน รอกันด้วยสิ รอด้วยเพื่อน เดี๋ยวนะ ขออีกหนึ่งทีได้ปะ อ่าฮะ ไปไหนละ ไม่น่ารอดนะครับ จากการแล้ว อือฮึ มาน้อง ช่วยเพื่อนเร็ว เดี๋ยวผมจะหาโต๊ะ VP ให้นั่งนะครับตรงนี้ จะมาช่วยเพื่อนไหม คุณหมอ มาไหมมาไหม ไม่มีวี่แววนะผม โอเคมาละ มาแล้วนะครับ แชะไว้นะผม รู้สึกว่าจะหนีไวนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม เพราะว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ในภาพถ่ายนะครับ มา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  น้อง คุณหมอครับคุณหมอ เรียบร้อยนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ในภาพถ่ายนะผม ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าล้มอยู่แล้ว ล้ม 100% เรียบร้อยนะครับผมล้มแล้วนะครับ เราก็ไปตามเก็บดีกว่า รู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม ไม่อยู่นะครับแถวนี้ไม่อยู่นะ ไหนเนี่ยเพื่อน ไปอยู่ไหนนะเพื่อน ตรงนี้ก็ไม่อยู่นะครับไม่มีเสียง ขู่นะ แอบได้ไกลมากอะ รู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้ปะ คุณหมอ โจมตีผู้รอดชีวิตนะผม เอ๊ะรู้สึกว่าเขาจะลุกไม่ขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเขาใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะ ลุกขึ้นนะครับผมเป็น perk ของเซอร์กันนะครับผมที่เอามา พอเราล้มนะผมตีล้มนะถ้าเกิดว่า hunter ไม่มาหยิบมาจับนะครับผมมาพาเข้าเก้าอี้นะเขาจะสามารถลุกขึ้นได้ครั้งหนึ่งนะครับ เอ๊ะ อยู่ไหนเนี่ยเพื่อน <laughs> เอาจริงดิ คือตายไปงี้จริงเหรอ นั่งเก้าอี้ดีกว่ามั้ง คุณหมอครับคุณหมอ รู้สึกว่าผมจะเดินวนไปหลายรอบเหมือนกันนะ เอ๊ะ อยู่ไหนอ่ะ จริงดิ ถ้าเกิดปล่อยไว้เขาก็ตายนะผม เก็บ4อยู่แล้วรอบนี้ ไม่เจอจริงดิ เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ <laughs> หูก็ไม่ได้ยินนะผม เฮ้ย เอางี้จริงเหรอ รู้สึกว่าจะงานหยาบนะครับตรงนี้ อ่ะโอเคผมเจอแล้ว ไป นั่งปีกับเพื่อน นั่งปีดีดีกว่า เนาะ เอาละครับผม เราก็เก็บไปแล้ว4ตัวนะผม เป็นหมอ2นักโทษ1นะผม แล้วก็ทหารรับจ้าง1นะครับ บีไปเลยเพื่อน โอ้โห กว่าจะหาเจอนะ ผมเป็น hunter ที่แบบว่าค่อนข้างตาถั่วนะครับ <laughs> ไร้ที่ติ